สวัสดีครับ Sirawit Channel นะครับผม วันนี้เราจะพามาชมนะครับ Prado ครับ Prado เก้าสิบห้า นะครับ Toyota Land Cruiser Prado เก้าสิบห้า ตอนนี้เตรียมที่จะแต่งนะครับ Flex Dream นะครับ ก็ผมได้รถมาเป็นปี เก้าสิบเจ็ด นะครับ เป็นเครื่อง อ่า สามพันสี่ร้อย นะครับ เบนซินนะครับ คันนี้ รถค่อนข้างเดิมดีนะครับ บางๆครับ ก็เบื้องต้นนะครับ ก็คือตอนนี้ครับ เตรียมรื้อพวกโป่งข้างนะครับต่างๆนะครับ ก็ตอนทำก็ไม่ได้ถ่ายเพราะว่ามันต้องใช้สองมือนะครับ ไม่มีคนถ่ายนะครับ เดี๋ยวผมพาชมนะครับ ต้องทำอะไรบ้างนะครับ ก็ Flex Dream ก็เดี๋ยวผมจะทำการถอดนะครับ โป่งด้านข้างนะครับ แล้วก็มันจะมีรูนะครับที่ยึดโป่งอยู่ แล้วก็ตรงนี้ครับต้องเชื่อมปิดนะครับ แล้วก็โป๊โป๊สีนะครับ ใหม่ทั้งหมดครับตอนนี้ ก็รื้อแกะเองเลยครับ ก็ตัวบานนี้นะครับ ก็รื้อจากภายในก่อนนะครับรื้อแผงประตูด้านในนะครับ อ่า มันก็จะสามารถปลดไอตัวกิฟล็อกนะครับ จากด้านในได้นะครับ ไอ้แผงนี้นะครับรื้ออย่างไรหรืออย่างไรนะครับ ก็รื้อไม่ยากแล้วก็มันจะมีกาวติดอยู่นะครับ ก็เอาอ่าของที่แบบคมๆบางๆหน่อยนะครับ แต่ก็ให้ดีให้เป็นพลาสติกนะครับ จะได้ไม่ถูไม่ไม่ขูดกับสีนะครับทำการเลาะกาวออกนะครับ แล้วก็ดึงนะครับ กระตุกกระตุกไล่ไปนะครับ ก็จะหลุดออกมา ก็จะเหลือกิฟล็อก อ่า ไอ้กิฟล็อกเนี่ยก็คือปลดนะครับ จากด้านในนะครับ ออกมา ส่วนไอ้ไอ้ตรงนี้ครับ ประตูบานข้างหน้าครับ ตอนนี้ผมยังไม่ได้ไม่ได้รื้อภายในนะครับ ก็คือดึงออกมาเลยนะครับ ตอนนี้กิฟล็อกก็จะยังอยู่ ถ้าไม่ซีเรียสก็ไม่ต้องรื้อก็ได้นะครับ อาจจะตรงนี้อาจจะเจาะให้มันใช้สว่านเจาะนะครับ ไอ้ตัวกิฟล็อกเนี่ยให้มันหลุดไปแล้วก็โป๊ะสีไปเลยนะครับ ก็ส่วนใหญ่ที่ยึดก็จะมีน็อตเป็นเบอร์ มีน็อตเป็นเบอร์สิบนะครับ บ้างเล็กน้อยแล้วก็มันจะมีบางจุดที่ยึดเป็นหมุดโรงงานมานะครับคล้ายๆตัวรีเวทนะครับ ผมก็เอาใช้สว่านนะครับ เจาะ ตรงนี้เป็นแผงข้างหลังนะครับ ก็ลอกออกมาเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ด้านข้างด้านขวานะครับ อันนี้ก็รื้อเรียบร้อยแล้ว กันชนหน้ายังไม่ได้ถอดนะครับ ก็ผมสั่งไว้เรียบร้อยแล้วจะมีกันชนหน้า กันชน หลังนะครับของตัวไม่มีโป่งนะครับ กันชนหลังก็จะมีสามชิ้นนะครับมีข้าง ตรงนี้นะครับสองชิ้นซ้ายขวาแล้วก็หลังชิ้นใหญ่ชิ้นหนึ่ง ก็รถคันนี้ก็ บางแล้วก็ทรงยังโอเคอยู่นะครับ นี่นะครับเป็นของที่ผม ทำการรื้อออกมานะครับ ก็อันนี้เป็นวันที่สองนะครับ วันแรกไม่ได้ถ่ายไว้เพราะว่าไม่ไม่มีมือเพราะว่าต้องใช้มือ ในการ อ ถอดนะครับสองมือ ขั้นตอนต่อไปก็เดี๋ยวจะเอา ตัวนี้นะครับไอตัว กันสาดกันลมเนี่ยนะฮะออก ก็เสร็จแล้วเดี๋ยวจะ ส่งอูซีนะครับ เชื่อมปิดรูนะครับแล้วก็ โป๊เตรียมทำสีนะครับ ก็สำหรับโปรเจกต์ Flex Dream ของ Prado เก้าสิบห้า ของ Sirawit Channel นะครับก็ ฝากติดตามด้วยนะครับผม เดี๋ยวไว้เจอกันใน อี พี หน้านะครับเดี๋ยวจะอัปเดต ให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมกันอีก นะครับ จนกว่ารถจะเสร็จนะครับ เดี๋ยวพา <coughs> ชมของนิดนึง อ่าอันนี้เป็นของที่ผมสั่งมานะครับ เป็นพวกกันชนหน้านะครับ เราก็จะมี กันชนหน้ากันชนหลังนะครับ ของตัวไม่มีโป่งแล้วก็ จะมีไฟนะครับเป็นไฟ ตากลมนะครับ หลังจากทำสีใส่กันชนเปลี่ยนไฟเสร็จแล้วก็จะเป็น เรื่องของล้อนะครับก็จะเป็น ใส่ล้อดีนสักชุดหนึ่งนะครับแล้วก็ คิดอยู่นะครับว่าจะใส่สีอะไรดีก็เดี๋ยว ลองเทียบดูนะครับ ถ้าเป็นล้อยางก็ คงจะเห็นพัฒนาการขึ้นมาเยอะแล้วนะครับ ฝากติดตามในคลิปต่อไปด้วยนะครับผมสำหรับ วันนี้นะครับ Prado เก้าสิบห้า แต่ง Flex Dream นะครับ ก็ขอ จบการนำเสนอนะครับให้พี่ๆเพื่อนๆได้ชมกัน นะครับเป็นการ ทำครั้งแรกนะครับผมก็ลงมือดูเองเลยนะฮะ อันไหนทำได้ก็ทำนะครับ ติดขัดตรงไหนก็จะได้รู้ปัญหานะครับ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆครับไม่ยากครับ ฝากด้วยครับผม Sirawit Channel นะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะมีอัปเดตเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะมีโปรเจกต์ทีเด็ดอีกคันหนึ่งนะครับ เป็น อ่า Hilux นะครับ Toyota Hilux Tiger นะครับ โปรเจกต์ Aussie นะครับ แต่งแบบออสเตรเลียนะครับ ตอนนี้ได้รถมาละ เดี๋ยวถ้ามีเวลาว่างๆจะถ่ายอัปเดตให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ